ยามาฮ่าเปิดโปรเจกต์มอเตอร์สปอร์ตระดับโลก ส่งทีมไทย ลุยศึกเวิลด์ซูเปอร์ไบค์ครั้งแรก พร้อมประกาศล่าแชมป์เอเชียสมัยที่ 7 ไทยยามาฮ่ามอเตอร์ ตอกย้ำบทบาทผู้นำมอเตอร์สปอร์ต เปิดโปรเจกต์ประวัติศาสตร์ส่งทีมแข่งไทยยามาฮ่าไทยแลนด์เลสซิ่งทีมลุยศึกรถจักรยานยนต์ทางเรียบ ชิงแชมป์โลกรายการ World Superbike Championship 2023 ใน World Super Sport ภายใต้สมาชิกทีมที่เป็นคนไทย พร้อมด้วยนักบิดไทยอย่าง สแตมอภิวัตรวงศ์ธนานนท์และตีอนุภาพซามูล หวังปูทางนักบิดไทย สู่ระดับโลกอย่างมั่นคง พร้อมเปิดโครงสร้างปั้นดาวรุ่งอย่างแข็งแกร่งทุกระดับ สานต่อแนวทางสู่สังเวียน World GP ในอนาคตต่อไป
สำหรับการกีฬาทางเรียบหรือกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญที่สุดของไทยยามาฮ่ารายการหนึ่งทีเดียวนะครับ ทางไทยยามาฮ่ามอเตอร์มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับที่จะพัฒนาการกีฬานี้อย่างให้โดดเด่น และสนับสนุนคนไทยให้ก้าวสู่ระดับโลกในทุกๆระดับนะครับ ในช่วงของการพัฒนานี้นะครับเราได้เรียนรู้และเก็บประสบการณ์มามากนะครับ ปีนี้ได้ออกแบบนะฮะและกลยุทธ์ทิศทางปรับใหม่เล็กน้อยนะครับ เริ่มจากการสนับสนุนเยาวชนนะครับ ตั้งแต่ 12 ถึง 20ถึง 16 นะครับ แล้วก็ไล่มาถึงเป็นระดับประเทศนะฮะและปีนี้ก็เปิดรายการใหม่คือ R3 Blue Crew นะซึ่งจะส่งเสริมให้นักกีฬาไทยมีโอกาสได้ไปแข่งที่ต่างประเทศด้วยเต็มฤดูกาล ส่วนระดับโลกที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า World Superbike เนี่ยเป็นการแข่งขันชิงชัยระดับโลกที่สำคัญมากนะฮะที่เรามีความพร้อมที่จะส่งนักแข่งของเราเข้าร่วมชิงชัยเช่นกัน ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการที่เราพัฒนาทั้งรถแข่ง นักแข่ง และก็ทีมแข่ง เพื่อผสมผสานกัน แล้วก็ชิงชัยในระดับโลกแสดงศักยภาพของฝีมือคนไทย และทำชื่อเสียงให้กับคนไทยในระดับโลกเช่นกันนะครับ ตรงนี้นะก็ส่งผลมากมายนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนติดตามถึงระดับหมื่นคน ตอนนี้ก็มีคนติดตามถึงหลักแสนคนแล้วนะครับ การสร้างยอดขายของรถ Racing คือซีรีส์ R ของเรา ไม่ว่าจะเป็น R1 R6 R7 R3 แล้วก็ R15 เนี่ยก็ประสบความสำเร็จได้ดีทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นการที่จะร่วมกันสร้างแรงบันดาลใจนะครับ ให้กับผู้ขับขี่บนท้องถนนเนี่ยกลับมาสนใจการกีฬามอเตอร์สปอร์ตมากขึ้นนะครับ ส่วนที่ยืนกับผมนี้ก็เป็นทีมงานนะครับ ซึ่งเป็นนักกีฬาที่เรามีความใฝ่ฝันไว้ว่าจะปั้นให้เป็นสร้างชื่อเสียงกับประเทศไทยนะครับ และปัจจุบันนี้ก็มีความพร้อมนะครับที่จะร่วมงานกับเรา แล้วก็ทีมงานทางด้าน engineer เช่นกันนะที่จะนำพาพวกเราเนี่ยให้ได้ชิงแชมป์ให้ได้ฟังเพลงไทย แล้วก็เห็นธงไทย ในสากลโลกเช่นกัน ก็ฝากติดตามนะครับกิจกรรมของมอเตอร์สปอร์ตของไทยของไทยยามาฮ่านะซึ่งครั้งนี้เชื่อมั่นว่าจะสร้างผลงานให้คนไทยได้ชื่นชมแน่นอนครับ ขอบคุณครับ